นั้นในวันนี้ก็ ธรรมะที่อยากจะฝากในวันนี้ ได้ชื่อว่า บุคคล หรือใคร เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา โยมคิดว่า ใครสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา โยมว่าใคร
ตัวเอง
ใครสำคัญที่สุดต่อเรานะไม่ใช่เรากับเราหมายถึงว่าต่อเราอะ
อ๋อต่อเรา บุคคลที่อยู่ต่อหน้า
บางคนบอกพ่อบางคนบอกแม่บางคนบอกคนที่รักเรานู่นนี่นั่น แต่ในฝ่ายธรรมะนี่ได้ขยายความให้ชัดขึ้นว่า คนที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตเราก็คือคนที่ยืน อยู่ตรงหน้าเรานะ ถ้าเรายืนอยู่หน้าพ่อแม่ เราก็ต้องทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุด เรายืนอยู่ตรงหน้าลูกเราก็ทำหน้าที่ พ่อแม่ที่ดีที่สุด เรายืนอยู่ตรงหน้าครูบาอาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์ที่ดีที่สุด ยืนอยู่ตรงหน้าลูกศิษย์ก็สั่งสอนลูกศิษย์ให้ดีที่สุด นะอยู่ตรงหน้าลูกค้า ทำไมหัวเราะอะไร ก็ทำหน้าที่ของความเป็น พนักงานต้อนรับ บริการให้ดีที่สุด เป็นลูกค้าก็ต้องทำหน้าที่ที่ดีสุดต่อพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ย สรุปว่าธรรมะเนี่ยหมายถึงหน้าที่ ถ้ามนุษย์รู้จักหน้าที่แล้วโลกนี้ก็จะไม่วุ่นวาย เราเป็น <coughs> ลูกน้องยืนอยู่ต่อหน้า ผู้นำเราก็ทำหน้าที่ลูกน้องที่ดีที่สุด เราเป็นผู้นำก็ยืนอยู่ต่อหน้าลูกน้อง ก็เป็นผู้นำที่ดีที่สุดให้ลูกน้องอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนรู้จักหน้าที่อย่างนี้แล้ว ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ โลกนี้ก็จะสงบสุขขึ้นมาก โยมลองสังเกตว่า มี คนสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกอาตมาว่า ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยเวลาแต่งงานกับ สามีแล้ว ผู้หญิงล้านนาโบราณนี่ก่อนจะนอนจะหลับเนี่ย จะกราบเท้าสามีทุกวันก่อนนอน ประเพณีทางเหนือ กราบเท้าสามีก่อนนอนทุกวัน แม้แต่ผัวจะกินเหล้าเข้าบ้านมาเล่นจู้นอกใจ ผิดศีลผิดธรรมไม่ดีชั่วยังไงก็ตาม กลับเข้าบ้านมาเมียก็ต้องกราบก่อนนอนทุกคืน เพราะอะไรต้องเป็นอย่างนี้ เพราะว่า คนที่เป็นภรรยานั้นก็ทำหน้าที่ของตน ให้ดีที่สุด นะ ซึ่งไม่ก้าวก่ายไปหาผู้ชาย นั่นเป็นเรื่องของเขา เราอยู่ทำหน้าที่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดของความเป็นภรรยา โยมลองดูว่า อาตมาเคยไปพม่าเนี่ย คนพม่านี่เห็นอยู่ว่าพระรูปนั้นไม่ดี เล่นผู้หญิงขับรถนู่นนี่นั่นซุกซนนู่นนี่นั่น แต่ชาวบ้านก็ยังใส่บาตรและกราบไหว้พระรูปนั้นเหมือนเดิม อาตมาก็เข้าไปถามเหตุผลว่าทำไมโยมถึงกราบไหว้พระแบบนี้อยู่ เขาบอกว่าพระดีไม่ดีเป็นเรื่องของพระ นรกสวรรค์พระไปเอง เราไม่ได้ไปด้วย นะ ส่วนหน้าที่ของเราชาวพุทธเราก็ต้องทำนุบำรุงพระศาสนาก็ทำหน้าที่ของเราไป นะ นรกสวรรค์ต่างคนต่างไปนะว่างั้นนะ ดังนั้นเห็นไหมว่าถ้าเราแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเนี่ย โดยเราไม่เอาหน้าที่ของคนอื่นมาทำเช่น ผัวเมาเหล้าเข้าบ้านมาเงี้ยที่มันจะต้องไม่กินเหล้าเนี่ยเราไม่ต้องไปด่ามันหรอกเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่คนที่จะต้องไม่กินเหล้าคือมันคือตัวของผัวเองไม่ใช่ตัวของเรา เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อในขณะนั้นๆให้ดีที่สุด และชีวิตเราก็จะร่มเย็น ถ้าเราก้าวก่ายกันมากเอาข้อผิดของคนอื่นมาคิดมา ว่าทำไมมึงไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเธอไม่เป็นอย่างนี้เราก็จะเครียดเองอ่ะเพราะมันไม่ใช่ตัวเราเนี่ย แล้วเราก็เปลี่ยนเขาไม่ได้ เขาก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเท่านั้น สุดท้ายก็คือ เราจะต้อง ให้ทุกคนได้ฟังธรรมให้ได้ เพื่อทุกคนจะได้รู้หน้าที่ นะว่าเราจะต้องทำอย่างไร ต่อไป นะ เหมือนอาตมาภาพอยู่หน้าโยมก็ต้อง ทำหน้าที่ความเป็นพระที่ดีที่สุด ให้ความรู้ให้ธรรมะให้แนวทางให้แสงสว่าง นะ โยมก็ดูแลอุปถัมภ์พระ วัดวาอารามศาสนาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนี่ยเรียกว่า คนที่อยู่ต่อหน้าเรานั้นเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดนะ ดังนั้น โยมทุกท่านทุกคน ถ้าเราเอา สิ่งอื่นมาคิดนู่นนี่นั่นทำไมคนนั้นไม่เป็นอย่างนี้ทำไมคนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย มันเป็นการ ก้าวล่วงหน้าที่ที่ เขาจะต้องทำเองไม่ใช่เราต้องไปทำนะ อันนี้เรียกว่าหน้าที่ขอบเขตของเรา ดังนั้น ธรรมะแปลโดยรวมว่า ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือหน้าที่ ใครได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุด ก็ถือว่าคนนั้นได้ทำปฏิบัติธรรมแล้ว ได้ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดแล้ว <coughs> นั่น ที่ สิ่งทั้งหลาย ที่มันเป็นฟีดแบ็กกลับมาต่างๆนานา ก็ถือว่า เป็นหน้าที่ของเราอะที่จะต้อง อย่างที่โยมว่ามันใช่มันแม่นนะ นั่นคือหน้าที่ของเราส่วนหน้าที่ของเราเราก็เก็บมาคิดมาทำมาปรับมาปรุงต่อไป โยมรู้ไหมว่ากษัตริย์จีนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและครองราชบัลลังก์ที่ยาวนานที่สุด เป็นใหญ่ที่สุดนั้น เขาได้ศึกษาจากราชวงศ์ก่อนหน้านั้นว่าทำไมราชวงศ์ก่อนหน้านี้ทำไมอยู่ไม่นาน สาเหตุที่อยู่ไม่นานก็คือเพราะว่าไม่ได้ฟัง ความต้องการของประชาชน แล้วก็จะอยู่ไม่นานโดนโค่นบัลลังก์หมด มีราชวงศ์หนึ่ง นะอยู่ได้นานที่สุด สาเหตุที่อยู่ได้นานที่สุดก็เพราะว่า แกตั้งให้คนคนหนึ่ง ตำแหน่งนี้ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์จีน แกตั้งให้คนคนหนึ่งบอกว่า อ้าวเธอจงเป็นคนที่ติฉันอย่างเดียวเท่านั้น ห้ามชม ให้ติฉันอย่างเดียวเท่านั้นบอกข้อผิดพลาดของฉัน อย่างเดียวเท่านั้น นะ พอไอ้เจ้านี้ติอย่างเดียวติอย่างเดียวมันก็เลยรู้ข้อผิดพลาด รู้จุดอ่อนจุดแข็ง ทำให้ราชวงศ์นั้นตั้งอยู่ได้นานที่สุดในประเทศจีนในประวัติศาสตร์จีนนะ ดังนั้นเป็นธรรมชาติธรรมดา ที่มันจะมีกลับมา100 คนก็100 บทเรียนนะอย่างอาตมาภาพเลี้ยงเณรนะ100 คนก็100 บทเรียนแต่ละคนนี่ ก็ไม่เหมือนกัน ผ่านประสบการณ์ผ่านชีวิตผ่านพื้นฐานชีวิตการเลี้ยงดูแลต่างกัน เณรบางคนนี่เด็กบางคนที่อาตมาเลี้ยงนี่ มันชอบโวยวาย ชอบ เรียกว่า โมโหง่าย จับนู่นนี่นั่นทิ้งทุ่มนะ เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้ถึงเป็นอย่างนี้มาอยู่กับเรา สาเหตุจริงๆแล้ว ลองย้อนกลับไปดูอดีตของเด็กคนนี้ ถ้าเราไม่ย้อนไปเราอาจจะไม่สงสารเด็กคนนี้เลยนะอาจจะเกลียดแล้วก็ไล่มันออกจากวัดไปแล้วเพราะว่ามันทำแบบนี้ไม่เคารพนอบน้อมนู่นนี่นั่น เถียงทุกคำที่เราพูด แล้วก็เอาของเอาอะไรปาทิ้งขว้าง เหมือนประชดอะไรเงี้ย เอาอย่างกำขว้างกำยัง นี่ทำไมมันอารมณ์ร้อนอย่างนี้ แต่ถ้าเราคิดแค่นี้เราจะไล่มันออกวัดไปละ ทีนี้พออาตมาสืบประวัติเด็กคนนี้ดู อ๋อ มันผ่านมาจากครอบครัวที่รุนแรง พ่อแม่เคยทำร้ายมัน ไม่เคยชมมันเลย มันก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า มันก็เลยอยากจะให้คนอื่นชม พอคนอื่นไม่ชมมันก็โกรธอีก อ๋อ มันกลายเป็นปมด้อย มันติดอดีตนะ ดังนั้นโยมทุกท่านทุกคน สิ่งที่มนุษย์ได้แสดงออกในวันนี้ทั้งหมด ที่เราได้เห็นภายในวันนี้เนี่ย ความจริงอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นหรอกนะ สิ่งที่เรา ถ้าเราไตร่ตรองให้ดีเนี่ย เราจะไปเห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลังของพฤติกรรมในวันนี้ทั้งหมดนะ บางทีพฤติกรรมในวันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงของเขา เข้าใจใช่ไหมที่เขามาโวยวายมานู่นนี่นั่นไง มันอาจจะมีข้อมูลอีกอันหนึ่งที่เป็นความจริงกว่า ซึ่งโดนปิดบังหุ้มห่อไว้ แต่ถ้าเราเอาเปลือกตรงนี้ออก อ๋อ เราก็จะเห็น อ๋อ มันถ้าจะบ่มีสตางค์หรือมันเหตุผลอื่นมันมีอยู่อะไรอย่างเงี้ยแหละ เราก็จะเห็นใจว่า มันก็ถ้าจะถ้าเป็นเฮาเป็นมัน เฮาก็ได้อย่างเงี้ยมูนะเนาะเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้นนะ ดังนั้นนี่ เราอย่าไปเชื่อมนุษย์นะ ที่มันแสดงออกภายในวันนี้ตอนนี้เนี่ย มันมีอะไรอยู่ข้างหลังอยู่นะ แล้วคนที่เรียนวิปัสสนามาเยอะก็จะรู้จิตมนุษย์เพราะนี้แหละ เพราะมันก็รู้ตัวเองมามากแล้ว มันก็เข้าใจคนอื่นด้วยนะ ทำให้เรายืดหยุ่นกันได้สูงนะ แล้วมีแต่ได้กับได้ประโยชน์ไม่มีเสีย ฉลาดกว่าด้วยนะ <laughs> ดังนั้นให้เราลองวิเคราะห์ดู เด็กบางคนมีปมด้อย คนบางคนมีปมด้อยอะไรเงี้ย มันมีพื้นฐานที่ต่างกันมาอยู่ เราก็ต้องไปแก้ไขอดีตของเด็กให้ได้ แล้วก็ให้เขาทิ้งอดีตให้ได้ แล้วเขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขในปัจจุบัน อะไรเงี้ย เด็กหลายคนก็ เณรที่วัดอาตมาเลี้ยงมาเนี่ย หลายปีละ หลายสิบปีนี่ สังเกตดูว่าใหม่ๆนี่มีปัญหากันอยู่ เพราะไม่รู้จักกันเนี่ย แต่พอเลี้ยงไปนานๆ สอนธรรมะทุกวันนู่นนี่นั่น ให้เขาทำงานด้วยกัน ทำลายอดีตแต่ละคนออกไปออกไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีเห็นเณรในวัดอาตมาเนี่ยทะเลาะกันเลย เห็นเขาช่วยกันดีนะ มีแล้วก็แบ่งกันกินนะ ทุกคนก็เหมือนกันนะ มีปัญหาเหมือนกันก็น่าจะสงสารกัน อะไรเงี้ย พอเราลบอะไรบางอย่างออกไปนะ และที่วัดม่อนนี้อาตมาก็จะเลี้ยงเณรโดยการที่ให้เณรไม่มีความว่างก่อนนะ ก็คือให้ทำนู่นนี่นั่น ฝึกการฝีมือ ฝึกอะไรทำงานทุกวันน่ะ ไม่ให้หยุดอ่ะ สาเหตุที่ให้เราจะต้องให้ลูกให้หลานให้เณรให้ลูกหลานของเรา ทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะไม่ให้เขามีเวลาว่าง เพราะถ้าเขาว่างเกินไปเขาจะหาสิ่งอื่นมาใส่แทน ซึ่งน่ากลัวเพราะเด็กมันไม่มี วิจารณญาณที่จะเอาอะไรมาใส่ชีวิตเขาเนี่ยดีไม่ดีเขาไม่รู้ นะพอเขาว่างเกินไปเดี๋ยวก็หยิบบุหรี่มาใส่ให้มันเต็ม แล้วก็หยิบเพื่อนหยิบผู้หญิงหยิบนู่นนี่นั่นเข้ามามันเต็ม เพื่อเสริมให้มันเต็มนะ ดังนั้นเราจะต้องก่อนที่เขาจะหยิบอะไรมาเนี่ยเราก็ต้อง ใส่ก่อน <laughs> ให้มันเต็มก่อนนะอย่างตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่วัดนะบางคนก็ตอกลายบางคนก็ทำงานศิลปะบางคนก็นู่นนี่นั่นก็ว่าไปตามหน้าที่ นี่ก็คือเราก็ทำหน้าที่ที่ดีสุดของครูบาอาจารย์ เมื่อเราอยู่ต่อหน้าเขาตอนนี้อาตมาเปลี่ยนมาแล้วมาอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ความเป็นพระที่ดีเดี๋ยวไปจูงศพภิกษุณีอีกก็ เราก็ต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นอีกนะตรงนั้นให้ดีที่สุดอีกนะ ทำหน้าที่ต่อสังคมต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก นะ อย่างวันนั้นก็ไปเยี่ยม คนแก่ ไทยใหญ่ คนหนึ่งอายุ105 ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรงอยู่ พูดชัดเจนเสียงดัง ให้พรนี่โอ้เป็นคำบะเก่าหมดละคล้องจองกันหมดนะม่วนปอนเบิด เรานั่งฟังก็เกิดปีติ แกก็บอกว่า ตอนนี้ไปวัดบ่ได้แล้วบ่มีใครไปส่ง แล้วก็เริ่มอ่อน จะเดินไปวัดเดินจงกรมนั่งสมาธิในวัดอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ละ บอกว่านี่แกพูดภาษาไทยใหญ่นะแต่ถ้ามาแปลให้นะ <laughs> แกบอกว่าพระอาจารย์ แม่ขอ อธิษฐานหน้าพระทุกวันแบบนี้แล้วถือศีลแปดทุกวันเงี้ยได้ไหมไม่ต้องไปที่วัด อาตมาก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ วัดอยู่ที่ใจเนี่ย ทำที่ไหนก็เป็นวัด โอ้ขอบคุณเจ้านักยินดียินจมนะเช้าเช้าก่อน มานะยินดียินจมมันคือขอบคุณนะ โอ้ยแม่จะทำที่บ้านนี่ละบ่ไปวัดก็ได้แล้วเนาะแม่ก็เฒ่าละ กลัวตายแล้วบ่ได้มีอย่างเอาไปตวยแกพูด ขอให้ได้บุญนักๆเพราะแกขอเป็นแม่ตุ๊เจ้าเมื่อ7 ปีที่แล้วล่ะ สมัยนั้นแกยังไปนอนวัดได้อยู่ไหมที่ร้อยจันทร์นะ แกขอมาเป็น ขอเป็นแม่ ถ้าแม่อุ้ยตายก็ เอาศพมาไว้วัดร้อยจันทร์นี่เนอะ คือตุ๊เจ้าดูแลให้กำเป็นลูกหรอกเนี่ยว่ายัดเยียดความเป็นลูกเราเฉยเลยก็เลย ได้เป็นลูกแกตลอดก็เลยมีอย่างก็ไปช่วยเหลือแกตลอดนะวันนั้นก็เอาผ้าห่มเอา ข้าวสารเอาอย่างไปให้ ยังแข็งแรงอยู่ แกกินหมากมาเมื่ออายุ30จนถึง105เนี่ยกินทุกวัน เขี้ยวแกเหลืออยู่5 ซี่ ห้าซี่ เขี้ยวแต๊นะ แต่ว่าเรื่องแปลกอย่างนึ่งคือ เขี้ยวตังลุ่มเนี่ย ตังลุ่มตังหน้านี่นะ เหลือก้าเหงือก แต่ว่ามันเหมือนมีเขี้ยวใหม่ออกอะ แข็งๆ แกก็บอกว่า ลูกหลานหันเข้าใส่ แกบอกลูกบอกหลาน ลูกหลานก็บอกว่า อี่แม่นี่เหมือนต๋ายไปแล้วเกิดใหม่เนาะ เขี้ยวก่ำลังจะออกไหล คือมันเหมือนมีเขี้ยวออกมาใหม่ สี่ห้าซี่เนี่ย ตังลุ่มเนี่ย มันเหมือนจะออกขึ้นมา แป๋งเหงือกขึ้นมา ก็แปลกดีเนาะ เหมือนจะเกิดใหม่แล้วก็หา ประเทศบ่ลวดต๋ายแล้วพู้น <laughs> ลวดเกิดทำร่างเก่าเนี่ยหมู่ <laughs> เขี้ยวใหม่จะออกแล้วแหละ ก็แปลกดีเนาะ คนเฮาอายุเลย 100 แล้วเขี้ยวใหม่ออก นี่ก็วันนั้นไปแอ่วหา ยังสุขภาพแข็งแรงดี แกได้ตันหันกษัตริย์ในรัฐฉานเกือบทุกเมือง แกเล่าหื้อฟังหมด เมื่อก่อนเปิ้นเจิญกษัตริย์เจียงใหม่ไป แกก็เกยหันกษัตริย์เจียงใหม่นะ กางย้อยๆ ไอ้ว่า กางย้อยๆ ลงมาหน่อย เจ้าฟ้าเมืองไทยใหญ่ เมืองเจียงใหม่เนี่ย แกก็เล่าหื้อฟัง แต่หูต๋าแกบ่ดีละ ต๋ามัว หูก็ต้องอู้ดังๆ ไปถึงตรงนั้นเราก็ทำหน้าที่ลูกบุญธรรมที่ดี ดูแลอุปถัมภ์อุปัฏฐากคนเฒ่าคนแก่ มีเมตตาต่อสัตว์โลกต่อไป ทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าเรารู้หน้าที่นี่ โลกมันจะสงบอะ โลกมันจะสงบ เหมือนกับป้อตุ๊เจ้าเนาะ นี่เล่าขวัญหน่อย ป้อก็เสียไปละ แต่ว่าป้อนี่ก็ลึงเหมือนกั๋นนะ คือเมื่อก่อนก็บ่ลึงนะ เพราะว่าเป๋นคนธรรมดา แต่ว่าจากนั้นมาตั้งแต่เป๋นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ก็เลยต้องเข้าสังคมอะ กิ๋นเหล้ากิ๋นบุหรี่ตวยเปิ้นเนี่ย สุดท้ายเส้นเลือดแตกเนาะ ตี้ต๋ายนะ ก็ทำหน้าที่ของเราอะ ลูกก็ไปดูแลไปทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ทำหน้าที่ของเรา ห้ามเขาก็ห้ามอยู่ ป้อบ่ได้ไปกิ๋นเน่อ ไปตึกแค่นั้นแหละ ส่วนนอกนั้นเป๋นหน้าที่ของป้อ ก็เรื่องของป้อ มันบ่ฟังก็กิ๋น เต้าต๋ายก็เรื่องมัน แต่เขาก็ได้สอนแล้วได้อย่างนั้น ก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราก็จะไม่ได้เสียใจนะ เกิดมาก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ แต่ว่าหน้าที่ที่คนคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย คือโพธิสัตว์เนี่ย โพธิสัตว์นี่บ่ธรรมดานะ บ่เลือกหน้าเลยนะ จ้วยเหลือมวลมนุษย์เนี่ย อันนี้นับถือเปิ้นไปอย่างนึ่งนะ จิตของโพธิสัตว์นี่ก็ยิ่งใหญ่มาก ของเรานี่ยังมีแต่พ่อแต่แม่แต่เปื้อนแต่ฝูงบ่กี่คนเนาะ แต่ว่าโพธิสัตว์นี่กว้างขวาง กว้างขวางกว่านี้เยอะนะ ดังนั้น วันนี้ก็มาทบทวนธรรมะบางอย่างเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเรา ว่า คนที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราตอนเนี้ย ผัวทำหน้าที่ที่ดีที่สุดเมียทำหน้าที่ดีที่สุดของภรรยา อยู่หน้าลูกหน้าเต้าทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีที่สุด อยู่หน้าพ่อแม่ยืนอยู่ตรงหน้าเราทำหน้าที่ของลูกที่ดีที่สุด ในขณะเวลานั้นๆนะ เรื่องดีบ่ดีเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นรกสวรรค์ต่างคนต่างไปคือตีก็พอละ <laughs> สบายใจ <laughs> เนาะ ดังนั้นประมาณนั้นนะเอาละวันนี้ก็ อนุโมทนาทุกท่านที่มาฟังธรรมะในวันนี้นะ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ทุกเดือนก็ นำชาวบ้าน นำชาวศรัทธา แบ่งศาลาที่วัดฮะแต่ว่าอาทิตย์นี้มันเพิ่งปีใหม่อยู่เนาะ
เจ้า
ก็เลยว่าบ่ทำเตื้อก็ได้รอติดหน้าติดใน
อ๋อ
เริ่มเมื่อใดก็ มีก็คนมาถามอ่ะถ้าอาจารย์จะ เทคานเมื่อใดจะเช้าเมื่อใดจะมาช่วย
อ๋อ
มีก็คนจะมาช่วย
เจ้า
พอดีไปอย่างเนาะศาลาวัดม่อนหลังนี้ก็ บ่มีค่าแฮงสักบาทนะ ช่วยกัน อาทิตย์หนึ่ง 30-40 คน50 คน หนักสุดก็ 70-80 คนนะ แล้วเขาก็ไปที่มาได้นะเอาลงทานมาด้วย
อืม
เลี้ยงหมูตีบรรยากาศเนี่ย ก็ม่วนดี
เจ้า
แม่ทุกเจ้าก็แปลงขนมเส้นมาเลี้ยงเขาเขาก็แปลงอาหารไต้เลี้ยง
อ๋อ
นะกินไปกินมาจุบดองพอผอมมาเดียว <laughs> นะ ก็ม่วนไปดีเป็นอย่าง พัฒนาเปลี่ยนแปลงไป
เจ้า
วันนี้ก็
อากาศเย็นกว่าเจ้า
โอ้อากาศวัดม่อนเย็นนะ
เจ้า
เมื่อเช้านี่หนาว
เจ้า
เช้าแต่ว่าสักหนาวแล้วนี่แต่ว่าวันที่
ใช่ค่ะแต่ว่าเย็นเจ้า
แต่ว่าหนาว วันที่1วันที่2นะหนาววันนี้ก็เย็นลงมาน้อยนึงแบบตอนไหน
เจ้า
โอ้วันก่อนนั่นหนาวแต่เนรวัดม่อนนี่ได้ตุ้มมาตัวอาบน้ำอ่ะ นะ
แต่ว่าที่ไหนก็ลงในโทรทัศน์บอกว่า
<laughs>
ไอ้เมืองไอ้อย่างเนี่ยใกล้ๆบ้านเราเนี่ยว่าหนาวที่สุดอยู่อ่ะ
นั่นนะ
เจ้า ว่าอากาศหนาวเลยเนาะ
วันก่อนก็ไปแจกของบนดอย ที่แม่แจ่มว่าเป็นกัลยาณิวัฒนาไม่ใช่แม่แจ่ม
เจ้า อ๋อ
บ้านห้วยเขียดแห้งอ่ะ โอ้พี่น้องยางกะเหรี่ยงเปิ้นก็มีน้ำใจเนาะ
เจ้า
ท่านอาจารย์ น้ำบนดอยนี่เย็นหน่อยเนอะ น้ำขันแรกนี่จะเย็นหน่อยน้ำขันที่สองไปจะไปเย็นละโอ้เอาขันแรกเย็นหน่อย เขาก็เชื่อเขาอะเขาว่าขันแรกมันจะเย็นละเปิ้น ขันที่สองที่สามไปจะไปเย็นเลย อาตมาก็เชื่อเขานะ ไปถึงเลยตักขันแรกขว้างเลยก่อน
ว่าก่อนพี่น้อง
อาบขันที่สองก็เย็นอย่างเก่า เพราะว่าขันแรกมันจะเย็นเนี่ย
เจ้า
เลยเอาขว้างอยู่
เขาอุตส่าห์หลอกล่อจิตให้
เจอกัน ก็ม่วนดีไปเที่ยวบนดอยไปนอนบนดอย
อืม
ที่แรกว่าจะข้ามดอยดำโควิดเนี่ยข้ามไม่ได้ละ ของก็มีหันอยู่นะ
เจ้า
ผ้าห่ม หมอนเสื้อนักเรียนอย่างละอ่อนมีหันหมด
เจ้า
ข้ามมาได้มาเดียวเปิดปิดชายแดนหมดละเดี๋ยวนี้ ก็รอมันเปิดก็ว่ากันครับ เอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่มา นั่งฟังธรรมรู้หน้าที่ของตนให้ดีแล้วเราจะมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข
เจ้า